ดีค่ะ พบกับป้ายุพินแคคตัสอีกแล้ว วันนี้ป้ายุพินจะตอกบ่อน้ำบาดาลจ้างเข้ามาค่ะ จ้างเข้ามาตอกบ่อให้ เพราะว่าบ่อข้างบนนี่มันไกลค่ะ ต้องใช้สายยางเยอะ ก็เลยให้เข้ามาตอกบ่อให้ค่ะ จ้างเขาค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ที่ที่ป้ายุพินจะตอกก็คือตรงโน้นแหละค่ะ ตรงปลายสุดสายยางโน้นแหละค่ะ ต้องเอาน้ำจากปั๊มนี้ไปค่ะ นี่ก็คือตรงที่ตอกบ่อนะคะ รถเขาก็มาติดตั้งเครื่องตอกบ่อเรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มแรกเขาก็จะต่อท่อก่อนค่ะ ท่อเหล็กนะ ต่อหัวเสียม ท่อนแรกก็คือเสียมเนาะที่ใช้ขุดค่ะ ที่ใช้ขุดก่อนท่อนแรกเขาจะต่อลงไป ตอกลงไปค่ะ ก็ใช้เครื่องมันก็ไม่เหมือนใช้คนเหยียบเหยียบอีกแบบหนึ่งเนาะใช้คนเจาะ อันนี้ใช้เครื่องหมุนหมุนหมุนมันก็จะเหมือนจะไวค่ะ เหมือนจะไว แล้วก็น้ำนั่นเราก็ติดจากอีกบ่อที่ว่าต่อสายยางมาค่ะ แล้วก็มาใส่น้ำต้องใช้น้ำเนาะมาหล่อตรงนี้ มันก็จะหมุนเวียน น้ำก็จะหมุนเวียน ลงไปเจาะลงไปแล้วก็จะดันน้ำให้มันขึ้นมา ดันขี้ดินขี้ทรายขึ้นมาค่ะคนควักขี้ดินก็เขาก็จะนั่งควักอยู่ตรงนั้นค่ะ เขาจะรู้ว่าถึงไหนแล้ว ถึงตรงไหนมีน้ำเขาก็จะรู้ค่ะ นี่ก็จะเตรียม เปลี่ยนท่อแล้วค่ะ จะเปลี่ยนท่อ ท่อนแรกน่าจะสุดแล้วค่ะ ก็จะเปลี่ยนท่ออีกท่อนที่สอง เปลี่ยนท่ออีกท่อนที่สองค่ะ ท่อเหล็ก อันนี้เป็นท่อเหล็ก ท่อนำลงไปก่อน คือต้องขุดลงไปก่อนเนาะ ใช้เหล็กขุดก่อนค่ะ นี่เนี่ยจะเป็นท่อนที่สอง ใช้เครื่องมันก็ลงไวค่ะ ลงวืบวืบวืบลงเลย เพราะว่าดินทางนี้มันเป็นดินนิ่มๆค่ะ ดินไม่มีหินเลยค่ะ มันเป็นนิ่มๆ ใช้เครื่องหมุนหมุนหมุนมันก็ลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย คนที่ควักน้ำตรงนี้ ควักขี้ดินตรงนี้ก็มีหน้าที่นั่งควักดินออก เพราะว่าน้ำที่เราสูบมามันก็จะดูดไหลขึ้นข้างบน ไหลลงไปในท่อที่กระเสียมนะ มันก็จะดันขี้ดินขึ้นมา เขาก็จะควักออก เริ่มเห็นทรายแล้วค่ะ อันนี้เป็นทรายเขาหันมาควักให้เราดูว่าเริ่มจะเห็นน้ำแล้ว เป็นทรายแล้วค่ะ เป็นทรายแม่น้ำเนาะ เป็นทรายใสๆหยาบๆ เป็นเม็ดหยาบๆค่ะ ก็ควักๆค่ะ เวลาแม่น้ำวังแห้งเราก็ลงไปเดิน เป็นแต่ทรายแบบนี้แหละค่ะ ก็ลึกนะ จากฝั่งแม่น้ำวังเราลงไปเดินก็ลึก แล้วมีแต่ทรายแบบนี้แหละค่ะ ก็ประมาณ 5 วาเหมือนกันมองขึ้นมาโอ้ก็ ลึกนะ แม่น้ำวังก็ลึก บางครั้งก็แห้ง ค่ะ เขาก็ควักค่ะทรายให้เราดูค่ะว่าเป็นแบบนี้เนาะ เจอตาน้ำมันก็จะเป็นเจอทรายแบบนี้ คนขุดเขาก็จะรู้ค่ะ แล้วก็ไปจับดู อ๋อ เป็นแบบเดียวกันเลยกับทราย แม่น้ำวังค่ะ เคยลงไปเดินเวลามันแห้ง แต่เขาจะต่อลงไปอีกนะคะ ท่อนหนึ่ง ต่อนำลงไปอีกท่อนหนึ่งค่ะ เอาเหล็กนำลงไปอีก น่าจะอีกท่อนหนึ่งเนาะ
โอ้น้ำดีด้วย ทรายมันดีนะ โอ้น้ำมาได้โอ้ น้ำมาได้
พอเจอน้ำก็เตรียมเอา กระเสียมเหล็กขึ้นค่ะ เอาเหล็กขึ้น เหล็กท่อนำที่ขุดลงไปขึ้นค่ะ ก็จะเอาขึ้นทีละท่อนทีละท่อนนะคะ มันเราเขาใช้เครื่องมันก็ทุ่นแรงเข้าไปเยอะเลยค่ะ มันเป็นเกลียวค่ะ มันเป็นเกลียวข้างบนก็หมุนได้ ข้างล่างก็เอาคอมาหมุน พอหมุนออกแล้วเขาก็หมุนหมุนถอดออกค่ะ ก็ง่ายอยู่ เอาขึ้นหมดแล้วค่ะ เอาขึ้นหมดทุกท่อแล้ว เขาเตรียมเอาเครื่องขึ้นรถแล้วค่ะ เอาเครื่องขึ้นรถ ก็ตามขั้นตอนที่เขาทำนั่นแหละค่ะ เราก็ไม่รู้เนาะ เราก็ได้แต่ยืนดูเพราะไม่เคยเห็น ว่าเขาทำยังไง ป้าก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละค่ะ เพิ่งจะเคยเห็นเขาเจาะน้ำบาดาล ป้าก็เลยมาถ่ายแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ จะได้รู้ว่า เอ๊ะ เขาทำกันยังไง อันนี้เขาก็จะเตรียมเอาท่อ PVC ลงแทนค่ะ แทนที่เขาถอดท่อเหล็กออก เขาก็จะเอาท่อ PVC ลงมาใส่แทน แต่ตรงปลายนั้นเขาก็จะเจาะเป็นตาฉลุค่ะ เป็นแหลมๆ เผาไฟแล้วให้มันแหลมๆ ให้มันหุบเข้ามาเนาะ แล้วเขาก็จะเจาะเป็นตาฉลุยาวๆ เป็นรูๆยาวๆค่ะ เวลาเราสูบน้ำบาดาล น้ำมันก็จะไหลขึ้นตรงนั้นแหละค่ะ ก็จะหย่อนลงไปตรงที่เขาเจาะไว้อะเนาะ เขาก็จะหย่อนหย่อนหย่อนลงไปค่ะ นี่ท่อนแรกนะ ท่อนแรก มันก็จะมีเครื่องมือเขาเนาะ กดลงไป ถ้าปล่อยให้ลงไปมันก็จะหลุดมือเลย มันต้องมีอะไรหนีบไว้ค่ะ มันต้องมีอะไรหนีบท่อไว้ก่อน พอมันลึกอยู่เนาะ 2-3 ท่อน แล้วเขาก็จะเอากาวมาทาค่ะ เอาข้อทดมาต่อใส่ แล้วก็จะเอากาวทา ต้องเอาผ้าเช็ดให้สะอาดก่อนค่ะ เอาผ้าเช็ดให้สะอาดก่อน แล้วก็เอาข้อทดมาเตรียมใส่ เอากาวทาก่อนค่ะ ทารอบๆข้างนอกข้างใน อันนี้เป็นกระป๋องกาวค่ะ กระป๋องกาวเขาก็จะใช้ถุงจุ่มเลยค่ะ ท่อ PVC ท่อนนั้นก็ต้องเช็ดให้สะอาด แล้วเขาก็จะเอากาวทารอบข้างนอกด้วยข้างในด้วยค่ะ ทาตัวนี้ด้วย PVC ท่อนนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เอาใส่ มาสวมใส่ข้อทด ค่ะ สวมใส่ข้อทด ก็กาวทารอบๆ พอทาเสร็จแล้วเขาก็จะยัดลงไปค่ะ ยัดลงไปในน้ำเนาะที่ขุดไว้ ค่ะ เขาก็จะ ปล่อยที่หนีบให้มันง้างออกแล้วก็จะปล่อยให้มันไหลๆลงไปค่ะ ป้ากลับบ้านไปกลับมาเขา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาเริ่มถมแล้วเนาะ เขาก็เอาสามทางมาใส่ไว้ ตรงข้างบนนั้นเป็นสามทางค่ะ เขาก็จะเริ่ม หาเอาหัวโยกมาต่อใส่ ค่ะ เขาจะ ติดปั๊ม สูบน้ำขึ้นมาให้ดูว่า น้ำมันขึ้นมาจริงหรือเปล่าค่ะ ก็เอาทรายที่ขึ้นมานั่นแหละค่ะ ถม ตรงท่อให้มันแน่นหน่อยค่ะ จะได้ไม่โยก ทีนี้เขาก็จะเอาบาดาลหัวบาดาลมาติดใส่ค่ะ เอาสามทางแล้วก็เอาข้อ หลอดคอควายไปต่อใส่กับปั๊มค่ะ ก็เอามาดานหัวบาดาลมาติด เพื่อที่ว่าเราจะต้องโยกน้ำล่อน้ำให้มันขึ้นมาก่อน แล้วค่อยดึงปั๊มค่ะ เหมือนกับที่ป้า Yuphin สูบน้ำป้า Yuphin ก็ทำแบบนี้ทุกครั้งค่ะ ต้องเอาน้ำเทใส่หัวโยกแล้วก็โยกโยกโยกก่อน ให้น้ำเข้าไปในหลอดคอควาย เข้าไปตรงปั๊มแล้วค่อยติดปั๊มเนาะ แต่อันนั้นเป็นเครื่องรถอีแต๊กค่ะ อันนี้เป็นปั๊มสำเร็จ ไม่ต้องใช้รถอีแต๊ก แต่เราก็ต้องเอาดินพอก ตรงข้อต่อ เอาดินหรือเอาดินน้ำมันก็ได้ค่ะ ถ้าเรานั่นเนาะ แต่นี่มันมีดินอยู่แล้วก็เอาดินพอก แล้วก็ติดน้ำค่ะ เขาก็ติดน้ำให้ดูว่าขึ้นแล้วเนาะ ขึ้นน้ำได้แล้ว ขึ้นมาจริงๆ ได้จริงๆ ค่ะ ก็ลองน้ำให้ดู ก็ติดทำไม่ถึง3ชั่วโมงค่ะ ทำไม่ถึง3ชั่วโมง ที่เจาะบ่อบาดาลนี่นะ ที่เขามาเจาะให้ แป๊บเดียวค่ะ ไม่นาน แล้วช่วงบ่ายป้าก็หยอดข้าวโพด หยอดมุดค่ะ ช่วงบ่ายข้าวโพดก็ ป้าก็หยอดข้าวโพด เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย เจาะบาดาลเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจป้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้า Yuphin ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ